สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง นี่มันมองไม่เห็นนะ แต่มันเป็นเสื้อกระต่ายเดี๋ยวพี่ยืนดูกัน นี่ บัคบันนี่เห็นป่ะมองเห็นป่ะกระต่ายน่ารัก ใส่มาเพื่ออะไรรู้ไหม อีก2 เดือนนี้จะเป็น2 เดือนสุดท้ายของ ปีกระต่าย ปีหน้าก็จะเป็นปีมังกรเนาะ มา ลาปีกระต่ายกันแบบดีๆดีกว่าดีไหม ชาวราศีเมษ ราศีเมษ เดือนพฤศจิกายนนะเป็นเดือนรองสุดท้ายแล้วนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษ ดาวจรตกอยู่ในภพมรณะแต่มรณะนี่มันไม่ได้แปลว่าการสูญเสียอย่างเดียวนะมันจะหมายถึงการเดินทางไกล การ จบสิ้นในบางเรื่องบางราว ใครที่มีดาว ไม่ได้เสียอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจอะไรมากแต่เราก็ต้องบอกให้รู้นะคะราศีเมษหลังจากที่ราหูย้ายเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันเลย นี่เดือนพฤศจิกายนนะคะ มรณะของคุณ มันจะแปลและอ่านได้ว่างานต่างประเทศ จะไปได้ดีถ้าในแง่เสียก็จะคล้ายๆกับเบื่อเบื่อ เซ็งเซ็งใช่ไหมคะดาวคู่ศัตรูในวันที่1พฤศจิกายนเนี่ย เขาจะเข้ามาที่ภพสหัชชะนะคะ แล้วก็ดาว พุธที่เป็นอริอยู่ ก็จะทำให้มีลักษณะเหมือนกับว่า คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากๆนะคะ แต่ความแข็งแกร่งของคุณ นั้นมีมากศัตรูคู่แข่งจะทำอะไรไม่ได้จะมารายหายไปเองมรณะไปเองแต่ เมื่อ อยู่ใน ภพมรณะอย่างเงี้ย การเดินทางไกล ก็ไม่แนะนำนะคะการเดินทางไกลก็ไม่แนะนำ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะเขาเรียกว่าอะไร จะจรเข้ามาใน ภพมรณะเช่นกันแล้วก็มาเจอกับดาวคู่ศัตรูคือดาวอาทิตย์นะคะ ในวันที่17พฤศจิกายนนะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือ ในครอบครัวที่มีการ แบ่งปันทรัพย์สินมรดกนะก็จะเกิด เป็นภาระหนักอกหนักใจ เกิดการสูญเสียที่เกิดจากความ ทะเลาะเบาะแว้งหรือ สัญญาไม่ลงรอยกันนะคะ อันนี้ ก็แนะนำว่าถ้าคุณจะจัดแบ่งอะไรก็ตาม คุณควรจะทำก่อนวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ 15 พฤศจิกายน เพราะว่าดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขายังไม่มาชนกันเนาะ คือเวลามันมาชนกันเนี่ยมันจะคลิกไงพอมันคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะ ทางใดทางหนึ่งก็ตาม อาทิตย์อังคารพุธมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นดาวคู่ศัตรูแบบทับซ้อนอาทิตย์เป็นศัตรูกับอังคารอังคารเป็นศัตรูกับดาวพุธดังนั้นการเจรจาคำพูดคำจาต้องระวังให้มากไม่งั้นจะเกิดเรื่องใหญ่เรื่องโต นะคะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นนิจแล้วก็ มันเป็นดาวคู่มิตรของคุณก็ต้องระวัง คู่อาจจะป่วยคนรักคู่ครองคู่สัญญา ก็อาจจะ ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะ ต้องระวังการเป็นหนี้ โดยที่ไม่ได้คาดคิด อุปสรรค ทางการเงินนะคะ ภัยจากการถูก จี้ชิง ก็ต้องระวัง นะเดือนเนี้ย ถ้าใครมีเคยผูกดวงไว้เนาะแล้วดาวดีๆก็ยังบรรเทาแต่ใครตำแหน่งดาวไม่ดีต้องระวังระมัดระวังเดินทางไปไหนก็ค่ำกลางคืนไม่ควรนะคะ ต้องระวังมีปัญหารุนแรงกับบุตรบริวารด้วยคือเดือนเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะดีนะเพราะว่า ราหูเขาย้ายออกมาจาก ภพของคุณแล้วแล้วคุณก็จะเหลือแต่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาว ราชาโชคที่กุมคุณอยู่เพราะฉะนั้น ราศีเมษอย่างไรก็ตาม ก็รอดปลอดภัยเพราะว่าพฤหัสเขาคุ้มครองคุณอยู่แต่พฤหัส ของคุณต้องไม่เป็นนิจเป็นประหรือว่าอยู่ในภพ มรณะอริวินาศนะต้องดูด้วยดาวพุธกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ธาตุกันเนี่ย มันไปชนกับดาวอังคาร นะแล้วอยู่ในภพมรณะก็คือเจรจาถ้าใช้อารมณ์จะเกิดความเสียหายนะคะเพราะว่า1กับ4เป็นคู่ธาตุกันก็จริงอยู่คู่ สมพงษ์ก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นคู่ที่แบบว่า พูดตรงพูดจริงพูดชัดเจนไม่มีอ้อมไม่มีค้อมโดยเฉพาะเราชาวราศีเมษด้วยแล้วนะคะเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วดังนั้นเดือนนี้ ข้อสังเกตของชาวราศีเมษที่ต้องระวังคือรอบคอบไม่ใช้อารมณ์ นะคะ แล้วก็ ไม่เดินทางไกลนะคะ แค่เดือนเดียว เดี๋ยวพอธันวาไปนะแล้วก็ยาวไปปีหน้าหูดวงดีมากราศีเมษเดี๋ยวมาว่ากันเดือนหน้าแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะพูดถึงปี67ให้เลยนะคะ เมษก็ไม่ต้อง ถอดกำลังใจนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่ผ่านมาหนักกว่านี้อีกอันนี้ก็คือถามว่าชิวๆชิวๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะเราจะเจอกันอีก 2คลิปแล้วก็จะพบกันใน ปีใหม่เลย ช่วงปีใหม่เนี่ยก็พี่อาจจะมีกิจกรรมแจก รางวัลให้กับมิตรรัก แฟน FC ต่างๆที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจอะไรมาเนี่ยมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆกดติดตามไว้นะแล้วใครกดแชร์ส่งมาด้วยว่าได้แชร์แล้วแชร์แล้วอย่างน้อยขอสักคนละ5แชร์ ของรางวัลจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะบอกคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ